อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะสวัสดีท่านผู้ชมทางทีวีเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะนี่รายการอยู่ดีกินดีก็มาเจอ กับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะกับผมและ พี่เต่านะคุณอภิชาตินะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับสถานการณ์ตอนนี้พี่เต่า กำลังครม.กำลังจะจัดตั้งกันใหม่นะหลังจากสี่กุมารเขาลาออกไปอะไรนี่นะ ก็ทีมเศรษฐกิจทั้งหมดแต่ว่ากว่าจะนายกบอกว่าจะรู้เรื่องรู้ราวนี่ประมาณสัก
กลางเดือนหน้า
กลางเดือนสิงหาคม ซึ่งจากครึ่งเดือนใช่ไหมครึ่งเดือนไปกลางเดือนนี่โอ้มันใช้เวลายาวนานมากนะ
นานมาก
กระบวนการ
สุญญากาศ
ใช่แต่ก็มีรักษาการอยู่
คนรักษาการมันจะทำอะไร
อ่ะเราดูชื่อดูชื่อดูอะไรแล้วเนี่ยรัฐมนตรีคลังมาจาก MD แบงก์กสิกรไทยนะฮะ รัฐมนตรีพลังงานเนี่ยล่าสุดนี่คุณสุพัฒน์พงษ์ใช่ไหมก็มาจากปตท.แหละ ในเครือเขาแหละดูแล้วมันจะมาช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจช่วยชาวบ้าน ให้ทำมาหากินกันคล่องตัวไหมจะสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับประเทศชาตินักลงทุนต่างๆได้ไหม
ครม.ชุดใหม่ก็เท่ากับเรื่องเท่ากับว่าเป็นครม.ชุดโควิด
โควิด
มันจริงๆแล้วเพื่อจะรับโควิดแต่ว่าจริงๆมันได้คนอย่างนั้นมาจริงหรือเปล่า ในมุมมองของผมนี่
ไหม คนอย่างนั้นมาถึงคนยังไง
คนที่จะมาทำงานให้มันดีในยุคโควิดเนี่ยทำงานเศรษฐกิจให้มันดีเนี่ยมันได้มาอย่างนั้นจริงหรือเปล่านี่ เขามองในมุมเขาเขาบอกว่าเนี่ยจะมาแก้ปัญหา
กันในมือเขามีอยู่แค่นั้นแหละเอาคนอื่นก็ปฏิเสธกันหมดแล้วเนี่ย
หรือว่าไอ้คนที่จะมาเนี่ยไอ้คนที่จะมาและเหมาะสมจะมาเนี่ยอย่างพวกประชาชนอาจจะชอบคนนั้นชอบคนนี้ชอบสมมติว่าอย่างผมถ้ามองว่าระดับ ตัวใหญ่ๆเลยเนี่ย
รองนายก
รองนายกที่คุมเศรษฐกิจเนี่ยผมอยากอาจจะมอง
เศรษฐกิจ
โสพลสุภาพงศ์
ตัวพงก็ยังไหวอยู่ไหม
เฮ้ยสุขภาพแกดี
ให้เป็น
สมองแกยังดี
ให้รัฐมนตรีพลังงานดีไหมนะ
เขาจะเอาเหรอแก มันฝ่ายตรงข้ามกับวงการ พลังงานเลยอ่ะ
ก็นั่นไงก็อยู่กับรองนายกก็พอกันล่ะแต่เพียงแต่ว่ามันจะไปถ้าเข้ามาก็โอ้จะเจอแรงต้านมหาศาล
หรื อรองนายกหรือรัฐมนตรีเศรษฐกิจนะ อย่างดร.นิพนธ์พัวพงศกรเขาจะเอาไหมล่ะ
ครับ
คนนี้นะ
TDI
ดีเก่งไม่โกง
ฮะ
ครบไหมครบ
ก็ทำไม
แต่เขาไม่ มาทางมาทำงานให้รัฐบาลเพราะเขาทำตรงนั้นเนี่ยเขามองว่าในสถานการณ์หรือสภาพการเมืองแบบเราเขาทำตรงนั้นได้ประโยชน์มากกว่า
ทำไมเวลาเรามองรัฐมนตรีคลังบ้างไม่ปลัดคลังก็ต้องเอา ผู้จัดการแบงก์เก่าๆหรือว่าประเภท ผู้ว่าการธนาคารชาติที่เกษียณไปแล้วทำไม มันเลือกตัวอยู่แค่นี้เหรอเวลารัฐบาลเขาตั้งครม.
111ก็คือว่า เขาหาได้แค่นี้
อืม
คนที่ มีความเหมาะสมมากกว่านี้
ครับ
เขาไม่มา
แต่ยุคทักษิณนี่
เพราะระบบการเมือง
ยุคทักษิณก็ดึงดร.สมคิดซึ่งเป็นอาจารย์ ใช่ไหม
ก็อาจารย์ก็คืออาจารย์
อ่า
อาจารย์ก็ทำตามทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ ของทุนนิยมเต็มร้อย
แต่เขาก็สำเร็จในแง่ของประชานิยม
อ่ะ ประชานิยมใครได้ล่ะประชานิยมก็คือคนเจ้าของของพรรคได้ไงได้คะแนนเสียงนิยมไง
ได้ตั้งแต่ทักษิณมานี่ประชังพลังประชารัฐอีก
ก็เหมือนกัน ผมไม่เคยเห็นว่าอาจารย์สมคิดเขาเป็นอาจารย์สอนผมกันแหละ
ครับ
สอนอยู่ สองคอร์สอะไรเนี่ยเล็กๆสั้นๆนะสอง period อะ
อ่า
แต่อาจารย์นิพนธ์นี่ก็สอนเศรษฐศาสตร์นี่สอนแบบเต็มคอร์สเลยอ่ะ ผมว่ามือคนละชั้น
ประธาน TDRI
คืองี้คุณต้องเข้าใจว่าคนเนี่ยพอคุณเข้าไปอยู่ในจุดที่คุณมีผลประโยชน์ร่วม
ครับ
conflict of interest เนี่ย มันทำงานก็
มันคิดอะไรไม่ออกมันอยู่ใน
มันคิดออกแต่ว่า
มันทำไม่ได้
คิดแล้วไม่ถูกใจคนที่เป็นนายอ่ะมันทำได้ไหมล่ะก็ไม่คือไม่ได้ทำ
เหมือนคนที่เจตนาดีหลายคนพอเข้าไปอยู่ในแวดวงตรงนั้นก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้
ทำไม่ได้
ตามที่ต้องการ
ทำไม่ได้แล้วคนที่ทำได้จริงๆเนี่ยแล้วเขารู้ว่าเข้าไปทำไม่ได้เขาก็เลยไม่เข้า ถูกไหม
อยู่เฉยๆดีกว่าไม่เปลืองตัว
เอาไปไม่เขาไม่เฉยนะเขาก็อยู่เขาก็ทำงานวิจัยอย่างอาจารย์นิพนธ์ก็ทำงานวิจัยนู่นนี่นั่นแกวิจัยออกมาแต่เรื่องนี้เจ๋วๆแล้วแกพูดอะไร105เอ๊ะ105หรือ 96.5 ตอนเย็นๆน่ะ
อ่า
แกพูดดีมากทุกเรื่องเลย ถูกใจมากแต่ว่าถามว่าแกดังไหม คนไทยไม่รู้จัก
แต่ในแวดวงธุรกิจก็รู้จัก
อ้าวแง่สิ
เศรษฐศาสตร์
แกเป็นอาจารย์
เป็นประธาน TDRI
เป็นประธาน TDRI ซึ่งเขามีเสนอก็เคยเล่าให้ฟังไหมว่าแกพูดเรื่องว่าให้ลูกน้องทำวิจัยเรื่องนะเรื่องความเสียหายจากจำนำข้าวอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
เขาก็ชวนผมไปคุยด้วยกับลูกน้องเขาอะ ผมก็ ไปแย่ลูกน้องว่า
ครับ
ทำทำไม ไม่ต้องทำหรอก ผมใช้เครื่องคิดเลขวิธีคณิตศาสตร์เนี่ยผมรู้เลยว่าเสียหายเท่าไหร่
ครับ
เขาบอกอาจารย์ทำไง ถ้าผมรู้เลยว่าข้าวมัน 7,000 คุณรับจำนำ 15,000 คุณขาดทุนไว้แล้ว ตันละ 8,000 เริ่มต้นนะแล้วไปเสียหายไปนู่นไปนี่ไปโกงกันอีก
เวียนกันอีก
รวมแล้วผมก็นวลบอก 600,000 ถึง 700,000 ล้านบาท ทำวิจัยเสร็จโอ้โหเสียเวลาตั้งเยอะนะ
อ่า
ตัวเลขนี้แหละ6 6 7 8 คือ
เท่ากัน แต่เอาก็จริงรัฐบาลบอกว่าเสียหายเป็นล้านนะล้านล้านนะ
คิดคืองี้เวลาความเสียหายมันมีทางตรงกับทางอ้อม
ครับ
อย่างสมมติเงี้ย ทางอ้อมผมยกตัวอย่างเลย รัฐบาล ท่านนายก
อ่า
ยิ่งลักษณ์ เอาโครงการเรื่องนั้นโครงการน้ำเนี่ย ให้บริษัทโคเรียวอเตอร์
ครับ
ถูกไหม โคเรียวอเตอร์ชนะหมดอะไรกันชนะหมด เวลาคุณทำแบบนี้ก็คือว่า ก็รู้ๆกันอยู่นะมีอะไรกันอยู่ใช่ไหม
ครับ
วงการ ประมูลที่เป็น international bid เป็นการ bid นานาชาติเป็นการประมูลนานาชาติเนี่ย ไอ้ประเทศฝรั่งหรือญี่ปุ่นแม้แต่ญี่ปุ่นเนี่ย เขาไม่มาประมูลเพราะเขารู้ว่าต้องจ่ายใต้โต๊ะการจ่ายใต้โต๊ะบริษัทที่มาประมูลเนี่ยจะโดนกฎหมายของประเทศเขาเล่นงาน
ครับ แต่บริษัทจีนเนี่ยจีนการนำเข้าไปยังจีนเนี่ยเขาบอกว่ามันจะต้อง ได้รับอนุญาตจากบอร์ดใช่ไหมแต่เนี่ยโดยเฉพาะข้าวอะนะ แต่เนี่ยมันมาแบบมาซื้อแล้วก็มาวนอยู่ในประเทศ
ก็อย่างตรงนี้ก็คือว่า ไอ้ Korea Water เอาเพราะ Korea Water กล้าจ่าย
อ่า
เพราะมี connection อยู่กับท่านอดีตนายกทักษิณอยู่
ครับ
ทีนี้ ญี่ปุ่นจ่ายไหมไม่จ่ายเยอรมันจ่ายไหมไม่จ่ายอเมริกาจ่ายไม่จ่ายเพราะเขาจ่ายนี่เขาติดคุก
อ่า
เขาไม่จ่าย คุณบอกว่าโอ้เนี่ยประมูลเนี่ยโครงการนี่แพงไป200,000 ล้านสมมุตินะ ไม่ใช่เสียหาย200,000 ล้าน เสียหายที่การเสียโอกาสของประเทศแปลว่าไง การที่ผู้ประมูลเนี่ยตั้งหลายรายเนี่ยไม่เข้ามานี่มันจะทำให้แพงขึ้นใช่ไหม
อ่า
ไม่ใช่ปัจจุบันและในอนาคตด้วยใช่ไหมไม่มีใครอยากมาร่วมประมูลใช่ไหมประมูลทีไรก็ได้แต่จีน กับเกาหลี ซึ่งสองประเทศนี้ก็ ลึกๆมันก็รู้อยู่ว่า ทำเพื่อประโยชน์ของประเทศตัวเอง
ครับ
ขาดคุณธรรมหรือไม่เนี่ยมันเรื่องเป็นเรื่องทีหลัง
อ่า
อันนั้นคือความเสียหายทางอ้อมมหาศาล
ทีนี้ปัญหาเฉพาะหน้าตอนนี้เนี่ยก็คือเรื่องของจากโควิดเนี่ยผลพวงโควิดมีการปิดกิจการไป หลายแห่งแล้วก็ตอนนี้ก็ SME ที่มันมีปัญหาท่องเที่ยวต่างๆจะไปกู้ก็ไม่ได้เพราะว่า มันโปรไฟล์มันไม่ดีคนตกงานอยู่4 ล้านจะเพิ่มเป็น8 ล้านหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ไอ้เนี่ย รัฐมนตรีชุดใหม่มันควรจะเป็นความหวังตรงนี้เพราะงั้น อีก3 เดือนอีก2 เดือนนี้วอดวายเลยนะประเทศเนี่ย
มันไม่อยู่ขึ้นอยู่กับการทำงานขึ้นอยู่ทัศนคติ
ครับ
คุณยังคิดว่าจะเดินปางไปตามวิถีทุนนิยม
อ่า
แบบเดิมนี่แหละแต่แบบ
ครับ
new normal แต่ยัง new capitalism มันไปไม่ได้
ก็คือ capitalism แล้วมันไม่ได้ new เลยอะ
แต่ว่า นั่นแหละ
แต่มันเกิดหลังยุค new
เพราะฉะนั้น ก็ไอ้ที่เราเป็นปัญหาทุกวันเนี่ยเป็นปัญหาเพราะ
ครับ
capitalism
อ่า
เรียกว่าทุนนิยม เสรีผมไม่อยากใช้คำว่าสามานนะเพราะมันก็จะ
อ่า ปลาเล็กกินปลาใหญ่อะไอ้ปลาใหญ่กินปลาเล็ก
ตัวใหญ่ มันก็ไปไม่ได้อะแล้วผมก็โพสต์ไว้ใน
ครับ
Facebook เยอะเรื่องพวกนี้คือ มันต้องมองว่า ไอ้โควิด-19 เนี่ย ทำไมประเทศลาวเนี่ย เขากระทบน้อยเป็นน้อย
ก็ปิดประเทศเลยก็ปิดประเทศก่อน
ไม่ถึงกับปิดประเทศเพราะวิถีชีวิตเขาเนี่ยผูกพันกับทุนนิยมแค่20 30ไอเรานี่ผูกพันกับทุนนิยมนี่90
เกือบร้อยแล้วมั้ง
ไม่ร้อยแล้วต่างจังหวัดเราที่ไม่ติดก็มีไงไอ้มาคือว่ามันเหมือนกับว่าอยู่ในที่ที่ปลอดทุนนิยม
มีไม่เยอะแต่
มากกว่าที่อื่นหน่อย
ครับ
มันก็เป็นแบบนั้นคือคนที่เป็นเอาง่ายๆประเทศเราเนี่ยบอก อะไรที่แบบ เป็นอบายมุขผิดกฎหมายเนี่ยมันทำให้ผิดกฎหมายในตัวหนังสือ ทางปฏิบัติไม่ผิด
อืม
อย่างโรงนวดเนี่ย ก็เป็นซ่องโสเภณีแต่ก็บอกว่าโรงนวดไม่ได้ผิดกฎหมาย
มันอาบน้ำเฉยๆนายกยังบอกว่าห้าม
อาบน้ำเฉยๆ
ค้าประเวณีเขาเขียนป้ายเขาก็เขียนตัวเริ่มเลยห้ามค้าประเวณี
ก็บอกว่าการแล้วไงอ่ะแล้วไงล่ะ ใครเชื่อ
ก็เหมือนเราไปทำใบขับขี่ตามขนส่งอ่ะทำทะเบียนอ่ะ
ห้ามซื้อ
ห้ามจ่ายใต้โต๊ะอะไรเงี้ยนะ
ห้ามติดต่อในหน้า แล้วไม่แล้วคนไปแล้วบอกว่าไม่ผ่านในหน้ามันช้า
<laughs> ในหน้าทั้งนั้น อาจารย์
ผมเคยเจอ ไปเนี่ยก็บอกว่าโอ้โหเกินเวลาเท่านั้นเท่านี้
อ่า
ไปเจอพักเที่ยงซึ่งเขาก็ทำนะแต่ก็ไปทำข้างหลังทำกับไอ้พวกที่จ่ายอยู่อะ
ทำ เขาทำหลังเวลา ผมก็ทำวิจัยอยู่ว่าทำหลังเวลาแล้วก็ได้500
เคยพูดกันไปทีเลย
500 ฉบับหนึ่ง
โอ้ยนี่เหรอเอาคุณไปจดทะเบียนแก๊สเนี่ย
ฮะ
รถไม่ไปเลย ไม่ต้องอะไรเลย
ไม่ต้องไป
แต่มี 2,500 ผ่านเลยไม่ต้องไปเอารถไม่ต้องไปเอาทะเบียนไปอย่างเดียว
อืม
แล้วก็ขูดตัวเลขไป มันทำได้ไงอ่ะ
ก็เลยควันดำเต็มไปหมดอ่ะ
เพราะฉะนั้นคืออย่างนี้ผมมองว่าถ้าเขาเดินไปทุนนิยมนี่นะผมเขียนไว้หลายครั้งมันไปไม่ได้
แต่ถ้าเราไปพลิกจากทุนนิยมไปเป็นไรมันก็ลำบาก
มัน ผมก็ใช้คำว่าคุณค่อยๆถอยออกจากทุนนิยมไปสู่เศรษฐกิจพอเพียงให้มากขึ้น
แต่โครงสร้างตอนนี้มันจะปรับยังไงอ่ะเพราะว่ามันอยู่ในโครงสร้างเต็มเกือบ 100% อย่างเงี้ย
หน่วยงาน
จะกู้ไอ้ SME จะตายไว้เนี่ยต้องบอกว่าต้องมีโปรไฟล์ขนาดนั้นขนาดนั้น
หน่วยงานราชการที่ก็จะทำได้มันมีตอนนี้รัฐบาลก็ทำอยู่แล้วส่วนหนึ่ง
มันจะเอาตรงไหน ครับ
แต่เป็นความโชคดีอ่ะ
อืม
คืองบชุดแรกที่ออกมาเกือบแสนล้านเนี่ย มันไปผ่านสภาพัฒน์สภาพัฒน์เป็นคนผ่าน
80,000 กว่าล้าน
และสภาพัฒน์จะให้โครงการที่ไปทางแนวเนี้ยแนวเกษตรแนวช่วย เพิ่มรายได้ช่วยสร้างงานในชนบท
สร้างถนน
ไป แนวนี้หมดสร้างถนนไม่ได้กินเลย
ก็มีนะมีอยู่บ้าง
ไม่ แทบไม่มีเลยแทบไม่มีเลยเขาตัดหมด ถ้าคุณเดินแนวนี้จริงแล้วคุณใช้ธกส.เป็น
อืม
ทำงานซึ่งธกส.ผมก็พูดแล้วว่าทำงานได้
ธกส. ออมสิน
ผลเพราะว่า เขาไปสำรวจเลยนะเฮ้ยคนตกงานเนี่ย มาจากไหนมาจากภาคบริการไอ้พวกนี้จะมีประสบการณ์เรื่องทำอาหารบริการ คุณจะช่วยเขาต้องช่วยให้เขามีงานในส่วนที่เขาชำนาญ ไม่ใช่บอกว่าอ๋อตกงานมาเดี๋ยวไปฝึกปลูกผักมันไม่ใช่
คือตอนนี้มันเอฟเฟกต์ว่าหลัง3 เดือนหลังโควิดแล้วเนี่ยช่วงโควิดมันก็มีธุรกิจบางส่วนที่มันล้มหายตายจากไปเพราะว่าไปสั่งปิดใช่ไหมนั่นเขาเยียวยาไปแล้วแต่ว่า ตอนนี้มันจะมีบางธุรกิจที่ผลกระทบที่เขาอาจจะอยู่ได้แต่ว่ามีผลกระทบต้องละคนต้องอะไรออกเนี่ย กระบวนการมาตรการเยียวยาอะไรมันหมดไปแล้วอ่ะอันนี้เขาจะต้องทำไงอ่ะ
เราต้องมองงี้ เยียวยาเนี่ยทำได้ใช้ได้ไหมใช้ได้แต่มันไม่ดีพอ
มันแค่ชั่วครั้งชั่วคราว
ผมยกว่า คุณไปแจกเงินคุณก็ต้องลงทะเบียนนู่นนี่นั่นไอ้ตาสีตาสาบ้านนอกใช้สมาร์ทโฟนไม่เป็น
อ่า
ไม่ได้เงินทั้งที่เดือดร้อนมากกว่าคนอื่น หรือว่าอุตสาหกรรมเนี่ยคุณก็บอกไปออก soft loan เงื่อนไขเยอะแยะเลยพอปรากฏว่าไอ้คนที่เดือดร้อนมากๆเนี่ยขอ soft loan ไม่ได้
ก็ได้ถึงปัญหาว่า
เอาว่าเขาจะให้จะลูกหนี้ฉันดีมันไม่ถูกไงนี่คุณบอกเลยคนที่ก็ยังทำอยู่แล้วแต่เขากำลังจะจมน้ำมาร่อเนี่ยคุณบอกว่าเนี่ย คุณยังจ้างคนอยู่ใช่ไหม รัฐบาลออกเงินเดือนให้คนของคุณ50 ถึง 70ฮะใช่ก็ทำแบบนั้นแหละ
สิงคโปร์เขา
คุณสิงคโปร์ก็ใช้เงินมากกว่าเราแต่เขาใช้แล้วอัดถูกจุด
อัดถูกจุดแล้วเขาก็ไปโปรโมทอะไรแล้วเขาจ่ายเงินทั้งหมดท่องเที่ยว
สิงคโปร์เนี่ยติดลบมากกว่าเรา ไตรมาสที่แล้วเนี่ย 40 กว่าเปอร์เซ็นต์
อ่า
แต่ผมกล้าเชื่อเลยว่า เขาจะฟื้นเร็วกว่าเรา ทำไมฟื้นเร็วกว่าเราเขามีรัฐบาลมีผู้นำที่ นะดีเก่งไม่โกงเรามีเปล่า
เรามีเก่งไม่เก่งเหรอแล้วผู้นำเราอยู่มา6 ปีแล้วเนี่ย
จริงเขาเก่ง
เก่งด้านไหน
ใช้อาวุธเก่ง คุณสู้เขาได้ไหม
ไม่ได้ ก็สงบไงสงบไง
มันทำให้สงบแบบ อะไร คุกรุ่นอยู่ข้างใต้อะพร้อมที่จะระเบิดได้ตลอดเวลา
ทีนี้เราก็ได้รัฐมนตรีที่มาจากกลุ่มทุนเขาเคยทำงานในกลุ่มทุนละไม่รู้กลุ่มทุนส่งมาอะไรก็ว่าไปเนี่ยหรือว่าไอ้พวกเทคโนแครตทั้งหลายเนี่ยก็เหมือนเดิมมันจะเปลี่ยนแปลงไงมันไม่มีคนแบบอาจารย์ไพบูลย์วัฒนศิริธรรมเหมือนสมัยก่อนใช่ไหมที่ขับเคลื่อนเรื่องชุมชนองค์กรชุมชนอะไรเงี้ย
เป็นผู้
อันนี้ไม่มีไง
เป็นประธานบอร์ดออมสิน
แล้วก็มาเป็นประธานองค์กรพัฒนาองค์กรชุมชนใช่ไหม
ซึ่งไพบูลย์นี่ก็ทำให้ธนาคารออมสินนี่กลายเป็นธนาคารกึ่งพาณิชย์ที่มีผลงานมากคือบังเอิญญาติทางบ้านแฟนผมเนี่ยเป็นตระกูลทำออมสินทั้งนั้นแล้วก็มีหลานสาวเป็นผู้จัดการธนาคารออมสิน
ก็มันไม่มีแบบนี้ไง ก็เข้าชุมชนเข้าสู่ชุมชนมากขึ้นสร้างชุมชนแม้เนี่ยเราจะหวังอะไรล่ะเพราะว่า
ก้าวหน้ามากก้าวหน้าเข้าสู่ชุมชน
พี่เต๋าก็บอกว่ามาจาก ทุนนิยมแล้วก็เป็นตัวแทนทุนนิยมมาเต็มคราบเนี้ยมันจะไปปรับเปลี่ยนอะไรแค่ไหน
ทุนนิยมมันก็ไม่ใช่ไม่ดีแต่ถ้าคุณใช้ในฐานะที่คุณเป็นนายทุน
ครับ
แล้วก็ใช้เงื่อนไขทุกอย่างเนี่ยเอาเปรียบคนอื่นที่ไม่มี connection เนี่ย
มันทุนที่ไหนไม่เอาเปรียบคนบ้างอ่ะ
เอ๊ะมันพูดยากนะเฮ้ย
ผมถามตั้งแต่ล่าอาณานิคมมาถามว่าไอ้ทุนไหนมันไม่เอาเปรียบชาวบ้านบ้างอาณานิคมก็เอาปืนมาจ่อเขาเอาเรือปืนมาไอ้นี่ก็ใช้อำนาจที่เป็นฝ่ายรัฐก็ไปช่วยสนับสนุนแล้วมันมีตรงไหนบ้างที่มันไม่เอาเปรียบคนเนี่ย
ใน อืม อืม มันก็พูดยากมันเป็นที่เอาผมยกตัวอย่างผมบอกเนี่ยทุนนิยมเนี่ยไปต่อได้ไหมผมก็ว่าไปไม่ได้ แล้วว่า ไอ้ที่เขาไปต่อได้ลักษณะประชาธิปไตยเนี่ยนะ
ครับ
มันจะไปแนวสังคมประชาธิปไตยแบบสแกนดิเนเวียน
พวก
พวกนั้นเขาจะได้
รัฐสวัสดิการ
รัฐสวัสดิการนะการศึกของแค่ข้อนั้นนะการศึกษากับสาธารณสุขฟรีตลอดชีวิต
ฟรี
เท่าเทียมกัน
แต่เขา ก็เสียภาษีแพงนะ
มันนั่นคือเสียภาษีถูก
ฮะ
ตัวเลขสูงการเสียภาษีแพงแปลว่างี้คุณจะเสียเท่าไหร่ไม่สำคัญเสียแล้วมันไปเลยเสียไป10มันกลับมา1อย่างนั้นเรียกเสียภาษีแพงเขาก็เสียภาษี 50%
แต่ตัว
แต่ว่า
ในเชิงตัวเลข
เอาในชีวิตครอบครัวคุณเนี่ยค่าใช้จ่ายหลักของคุณจริงๆนะ
ไม่ต้องใช้เลย
การศึกษาคุณภาพเท่ากัน
นะ
ไม่มีว่าชั้น1ชั้น2การโรงพยาบาลสภาพเท่ากันไม่มีชั้น1ชั้น2เนี่ย คุณทุ่นภาระครอบครัวคุณไปเท่าไหร่
อืมแล้วปีนึงได้ไปเที่ยวทั้งเดือนหนึ่งทั่วโลก
มา
นะเราเนี่ยโอ้ทำงานจะเป็นจะตาย ดิ้นรนจะไปเที่ยว
แล้วเงินเข้าประกันสังคมไปเนี่ย
ลำบาก
นะส่วนของรัฐบาลจ่าย 1.5% น่ะติดเป็นหนี้อยู่นั่นแหละแล้วบางทีคน ประกันสังคมเนี่ยเงินนี่คือเงินเนี่ยรัฐบาลจ่าย 1.5 บริษัทจ่าย5ตัวคุณเองจ่าย5แต่เงินทั้งหมดคือเงินของคุณ
เงินผมแล
แล้วให้รัฐบาลบริหาร
้วมันต้องเอาไปออกดอกไหนออกดอกออกผลใช่ไหมเอาไปลงทุนงั้นถ้าคุณไม่สมทบไปเนี่ยเท่ากับไอ้เงินที่จะมา
เอาไปลง ทุนเนี่ย
เป็นผลประโยชน์มันก็หมดมันก็ไม่เข้า
อันนี้บอกเขาบอกช่วยยังไงล่ะมันก็บอกว่าคือก็ว่าผมช่วยคุณเนี่ย ไม่ต้องเก็บเงินมากขึ้น คุณก็ไม่มีเงินเก็บเงินเก็บคุณก็น้อยลงเก็บให้น้อยลงน้อยลงของคุณมันหายไปอ่ะ
อืม
แล้วเวลาจะช่วยเนี่ยกลายว่าเอาเงินเขามาช่วยเขายังยากเลยแต่ในขณะที่ประชาชนทั่วไปเนี่ยเอาเงินใหม่กู้มาช่วย
อืม ยังง่าย
คนงานนี่มีแต่เสียก็เสีย แล้วคนทั่วไปนี่คือว่าคุณได้30 บาทรักษาทุกโรคแต่คนงานเนี่ย
750
ไม่ใช่700ก็คือเท่าไหร่ก็ได้ฮะเขาเสีย 5% น่ะก็มารักษาตัวเอง แล้วก็บอกว่าระยะหลังเนี่ยรักษาประกันสังคมเนี่ยคุณภาพต่ำกว่า30 บาทเองอ้าวไปกันใหญ่เลยคนออกเงินเองกับคุณภาพแย่กว่า ไอ้คนรักษาฟรี
เขา
แล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้นก็คือ
คือเงินส่วนหนึ่งเนี่ยประกันสังคมก็เอาไป แล้วก็จ่ายรายหัวให้โรงพยาบาลใช่ไหมอย่างสปสชเนี่ย
ใช่ ก็ไปซื้อเท่ากับซื้อประกันแหละ
30 บาทก็จ่าย1,800หรือไม่ได้ผมไม่แน่ใจเท่าไหร่
นั่นรัฐบาลจ่าย
กับสปสชจ่าย ก็จ่ายผ่านสปสช
แต่ประกันสังคมนี่เงินเรา
เงินเราก็จ่ายหัวใกล้ๆเคียงกันนะ
ใกล้เคียงกันแต่ว่าเราต้องออกตังค์รักษาตัวเองใช่ไหมไอคนที่ไม่มีงานทำเนี่ยไม่เสียภาษีเนี่ย
ใช่
สบายครับรัฐบาลออกให้ มันยุติธรรมไหม
ก็เหมือนว่าคนจนนะได้ เดือนละ5,000 3,000แต่
3 เดือน
คนทำงานจะเป็นจะตายนะไม่มีเครื่องช้าเครื่องคอมมันช้าเครื่องเก่า
ไม่ได้ ไม่ใช่เครื่องคอมมันช้าระบบมันไม่ดีนู่นนี่นั่น
ชื่อรัฐมนตรีชื่อเต่าด้วย ไม่เกี่ยวเต่านี้นะ
แบบ มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอก คือผมว่าท่าน หม่อมเต่าเนี่ยเป็นคนเก่ง แต่ต้องเข้าใจว่าท่านตกยุคไปแล้ว
โอ้ยุคนู้นยุคทักษิณยุคตัวโน้นสมัยโน้น
มัน โอ้แก เป็นคนเก่งและเป็นคนตรงนะจริง
ทำงานจริงจัง
แต่แกตกยุคไปแล้วแล้วก็อยู่ภายใต้การครอบงำของพรรคการเมือง
ทุนการเมือง
มันพูดยากไง
โอ้สมัยก่อน
ว่าพรรคเนี่ยหม่อมเต่าใหญ่สุดหรือเปล่าล่ะเป็นหัวหน้าพรรคอ่ะ
ไม่มี เอามาสร้างภาพเฉยๆ
ท่านสุก็ใหญ่กว่าใหญ่สุด
นะครับลุงกำนัน
ใช่ไหม
ก็หม่อมต่อสมัยเป็นปลัดคลังนะผมก็เคยสัมภาษณ์เคยอะไรอยู่นะ
อย่าไปว่าลุงนะผมเคยไปบริจาคเงินให้แกเลย
คือแกก็บอกผมบ้าเนี่ยผมบ้าก็บ้าว่าครม.สั่งงั้นผมก็ทำทั้งวันทั้งคืนน่ะทำทั้งคืนไม่ต้องหลับไม่นอนเช้าส่งข้าวครม.เสร็จผมก็ไปนอน
คื
<laughs> ทำจนงานสำเร็จนะลุงต่อ
องี้ต้องบอกว่า แกเป็นดีเก่ง
แต่ว่า
ไม่โกงต้องบอกว่าแกผ่าชีวิตการทำงานของแกเนี่ย record ดีหมด แต่ว่าคุณก็อย่าเอาผลงานเนี่ยอย่าบริษัทเวลาเขาประกาศขายหุ้นขายอย่าเอาผลงานในอดีต
ปากจัดแค่นั้นเอง
<laughs> ไม่สามารถจะบอกว่าผลงานในอนาคต
มาการันตีอนาคต
<laughs> ไอ้นี่จริงเลยล่ะ
ก็มันผ่านมา20 ปีแล้ว
แต่บางคนไม่แม่นะผมพูดตรงๆนะผมว่า
ผ่านมา 20 ปีก็
คนรุ่นเก่าที่ยังไบรอยู่อะไรอยู่แม้แต่แก่มากเลยนะอย่างท่านอนันต์ปัญญาชุนเนี่ย
เยอะ
ยังไบรอยู่นะ
เกือบ100 ปีแล้วนะ
90 กว่ามึงเหมือนเรานะแต่ว่า
เกือบ 100เลย
คนเนี่ยนะ ถ้าคุณจะรักษาไอ้เขาเรียกอะไรความ active ของสมองไว้ตลอดเนี่ยนะ คุณต้องทำอะไรอยู่ตลอดเวลาใช่
ต้องทำงาน
นะนี่ผมมีเพื่อนๆหลายคนเนี่ย เริ่มอัลไซเมอร์กันเยอะแล้ว เพราะว่าเขาทำงานอย่างเดียวหน้าเดียวแล้วเขาเรื่องการเมืองกูไม่สนไม่เกี่ยวกับกูอะไรนี่กูเกี่ยวกับว่ากูเก่งเรื่อง อันนี้กูก็ทำแต่อันนี้แหละ
สมองทำงานอยู่ซีกเดียว
ทำอะไรทีเดียวไม่รับรู้เรื่องอะไรอื่นเขามองว่ามันไม่เกี่ยวกับเราเอาละเขาทำงานของเขางานประจำที่เขาเก่งเขาทำมามันอิบาดะเขาก็ทำแค่นั้นแหละคนคุยเรื่องว่าคุยเรื่องการเมืองเฮ้ยการเมืองกูไม่คุยกูไม่อยากรู้เรื่อง มันได้ไหมล่ะ การเมืองเนี่ยคุณไม่ต้องพูดแล้วว่าผมไม่อยากยุ่งกับมันคุณจะอยากยุ่งกับมันหรือไม่ยุ่งกับมันมันก็มายุ่งกับคุณ
เก็บภาษีทุกเดือน <laughs> การเมืองทั้งนั้น การเมืองเอาเงินไปทำอะไร อะไรอย่างเงี้ยนะ
บางคนบอกโอ้กูไม่เคยต้องเสียภาษีกูทำธุรกิจส่วนตัวเล็กๆแล้วเรามึงไปซื้อของกินมึงเสียแวต 7% หรือเปล่าเสียอ่ะ
เพราะไอ้400,000 ล้านเนี่ยพี่เต๋า400,000 ล้านที่เขาจะ จ่ายมาเป็นซอฟท์โลนเนี่ยมันควรจะผ่อนกดไหม ให้ SME มันยืนอยู่ได้ไม่งั้นตายกันหมด โดยเฉพาะท่องเที่ยว
เอาอย่างนี้ เขาเนี่ย ข้อมูลเขาไม่ดีพอเขาไม่ดีเนี่ยก็ทำแบบนี้แหละ
คือรัฐ
ให้แบงค์ใช่
ภาครัฐในข้อมูลไม่ดีแล้ว
แบงค์รับ ใช่เอา
เล็ก ผมเห็นเวลาเรายื่นอะไรนี่เก็บทุกอย่าง
ไม่เราเขาข้อมูลไม่ดีประเทศไทยเนี่ยในแง่การใช้ Big Data มาทำประโยชน์เนี่ยนะ
ล้มเหลวล้มเหลว
แย่มาก คนที่ไปจบทางด้านนี้นะBig Data ทางด้านสถิติเรียกเป็นเจ้าแม่ Big Data นี่นะ
ครับ
คนเนี้ยเก่งมากไปทำงานที่ไหนเขาก็ไม่เอา เจ็บใจตั้งบริษัทเองตอนนี้บริษัทใหญ่ๆจ้างไปที่ปรึกษาในการทำเอา Big Data มาทำรัง Marketing ผู้หญิงชื่ออะไรผมจำไม่ได้เคยออกวิทยุหลายครั้งเก่งมากเลย กลายเป็นมีตังค์รวยไปเลยเพราะคนไอ้ที่ว่าเราจะใช้มาทำประโยชน์เนี่ย เราไม่ใช้เขา เพราะไอ้คนใช้เนี่ย จุดประสงค์มันอย่างนั้นสมมติว่าคุณบอกว่าทุกรัฐบาลบอกว่าเกษตรพอเพียงวิถีพอเพียงของในหลวงดีทุกคนพูดหมด
แต่พูดแต่
มีใครทำไหม
มันพูดแต่พูดอ่ะ
นั่นไง ทุกรัฐบาลเข้ามาหรือว่าผู้ว่ากทมเข้ามาโอ้จะปราบคอร์รัปชันหมดแล้วจริงๆทำไหม
ก็เห็นบางผู้ว่าบอกว่าโตไปแล้วไม่โกง
ก็ตอนนี้ก็โกงซะก่อนไง รุ่นนี้โกงไปเรื่อยๆผมเคยพูดเรื่องนี้แล้วก็บอกว่า
โกงไปก่อน
คือทางพรรคอนาคตใหม่ก็เชิญไปพูด
อ่า
แล้วบอกว่า พวกว่าวัยรุ่นนะคนรุ่นใหม่โอ้แสดงความคิดนะดูว่ากทมต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ปัญหากทมอย่างนี้พูดที่คุณพูดมาไม่ใช่ทั้งหมด เขาบอกกทมมีปัญหาตรงไหน มีปัญหาเรื่องคอร์รัปชันเรื่องเดียวคุณแก้คอร์รัปชันได้จบ เขาบอกแล้วจะแก้ยังไงบอกง่ายมาก ผมเป็นผู้ว่าเนี่ยผมตั้งกล่องรับเรื่องร้องเรียนหน้าเขตทุกเขตเลยไม่ให้ติดกล้องวงจรปิดว่าใครมาหยอด คนหยอดเนี่ยไม่ต้องบอกชื่อจดหมายแต่คุณแนบบัตรประชาชนมานะ ผมเป็นผู้ว่ากับสื่อมวลชนไป ทุกเดือนทุกเขตผมก็ไปขายตู้เอามา ผมก็เอาหนังสืออย่างเดียวเนี่ยนะเขียนหมายเลขหนึ่งบัตรประชาชนหมายเลขหนึ่งบัตรประชาชนผมเก็บไว้คนเดียว ผู้ว่าเก็บไว้คนเดียวไอ้หนังสือเนี่ยให้สื่อมวลชนไปให้เขตไป แล้วก็ให้กทมกลางแล้วมึงไปตามเรื่องต่อ เขาบอกจดหมายร้องเรียนมันก็เยอะเยอะเหรอ
โอ้แค่อย่างเงี้ย แค่พูดอย่างเงี้ยไม่ได้แล้ว
ทำไมไม่ได้เพราะอะไรล่ะ
เพราะกลุ่มทุนรับเหมาเนี่ยมันจ่ายทุกเดือนแล้วบอกว่า
ก็ เพราะไม่ต้องพนักงานทำงานไม่มีประสิทธิภาพมันก็ไม่อยากให้รู้ใช่ไหมก็แสดงว่าคุณไม่อยากจะแก้ปัญหาของกทมจริงคุณบอกจะแก้คอร์รัปชันเนี่ย
ก็เหมือนอบจนี่นายกบอกโอ้ยกลุ่มทุนสัก10 รายช่วยมันก็ได้ เหมือนกทมเหมือนกันโอ้ยกลุ่มทุนรับเหมาช่วยมาสัก10 ราย
สุดช่วยเท่าไหร่นะ
200 ล้าน
200 ล้านแล้วมันสูบไปเท่าไหร่นะสูบไป 20,000 ล้าน
โอ้ย โอ้เยอะปีหนึ่งกทม30,000 กว่าล้าน40,000 ล้าน ไปคิดสัก10%ก็เท่าไหร่ไปแล้วล่ะ
คุณกทมพูดง่ายๆเลยนะเอาง่ายๆนะไอ้ฟุตปาทตรงเนี้ยทุบเดินดูเรียบๆว่า ทำใหม่ ทุบอีกแล้ว
<laughs> เหมือนที่เทศบาลแต่บ้านผมนะถนนไม่อยู่เส้นถนนหลักนะเทศบาลมันไม่ได้ใหญ่มากนะวันดีคืนดีมันก็ทุบแล้วก็ปูใหม่ แล้วก็อันนี้จะทุบอีกจะปูใหม่แล้ว
ผมยกตัวอย่างตอนนี้
จะลาดยางใหม่แล้ว
ผมขับเส้นสุพรรณบ่อยๆ ตอนนี้ มันทุบทำใหม่ที่แตกๆทุบทำใหม่นะ ผมเชื่อเลยว่า มันรีบทำเพราะอะไรป่ะผมคิดว่าในอนาคตไม่เกิน2 ปีข้างหน้าเนี่ยถนนเส้นนี้จะทำใหม่ทั้งหมดเลยรีบทำไอ้ที่ซ่อมซะก่อน <laughs> จริงๆเนี่ยพูดจริงๆตอนนี้ทำใหญ่เลย
ซ่อมไม่เสร็จก็
ซ่อมเสร็จดีเลยดีเลยแต่ถามว่าอีก2
อ่า
ปีมึงจะทำเนี่ยไอ้ซ่อมแค่ชั่วคราวเอายางมะตอยไป
ครับ อ่า
ปะหน่อยได้ไหมไม่ใช่ละรีบทำเลยเพราะงบอันนี้มาตกมาแล้วต้องทำ
ครับ
และอีก2 ปีก็คือเส้นนี้แบบมันหมดสภาพทำใหม่ทั้งเส้น
ครับอ่ะวันนี้คุยกันเรื่องโครงสร้างนะว่ามันมีปัญหาประเทศเรานี่มีปัญหาเรื่องโครงสร้างใหญ่เป็นหลักนะเรื่องของทุนนิยมแล้วรัฐบาลก็เดินตามแนวทางนี้แหละคนที่เข้ามาก็มาสวมแนวทางนี้แหละมันโอกาสที่จะเข้าไปถึงชุมชนเข้าไปถึง ชาวบ้านอย่างแท้จริงอย่างตรงตัวนี่อาจจะมีปัญหานะโดยเฉพาะ ยุคของคุณสมคิดก็เข้าถึงระดับหนึ่งแล้วถ้าเราพูดถึงนะกองทุนหมู่บ้านเอ่ยชุมชนเอ่ยอะไรเอ่ยนี่เขาเนี่ยนะ แต่ว่ายุคใหม่เนี่ยก็ค่อนข้างจะมีปัญหาอยู่
คือไอ้การเข้าไปถึงเนี่ย
หรือเปล่า
ผมสนับสนุนนะ
นะ
ดีไม่เห็นดีเห็นด้วยแต่ว่าเป้าหมายในใจเนี่ย มันต้องการให้ถึงอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
ครับ
ไม่ใช่ ผมมองตั้งแต่สมัยทักษิณหรือแม้แต่สมัยนี้ที่สมคิดทำเป้าหมายก็คือ
คะแนน
ฐานกันให้แหมรู้ทันได้อีกคือในใจอ่ะคือได้รับคะแนนเสียง
เขาได้นะเขาได้เลือกตั้งมาเนี่ย
อันนี้มันเป็นส่วนตัวไงมันไม่ใช่คุณทำเนี่ยต้องรู้ว่าคุณต้องคิดว่าอันนี้ทำให้ส่วนรวมดีแล้วมันดีขึ้นมาจริงๆเนี่ยคะแนนคุณได้โดยอัตโนมัติแต่คุณไปหวังคะแนนจากกลุ่มเป้าหมายอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ไม่เกิดความเป็นธรรมในระบอบประชาธิปไตย
ครับ นะฮะมีโอกาสเดี๋ยวมาคุยกันต่อนะลงรายละเอียดแต่ละส่วนแต่ละส่วนว่าเราควรจะใช้ชีวิตกันยังไง ยุค หลังโควิด post โควิดนะวันนี้หมดเวลาพี่เต่า สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์